ฮัลโหลฮัลโหลวู้ฮู้สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ในช่วง สองสาม วันนี้นะครับ พี่ก็ทำการรีวิวตัวละครไปหลายตัวแล้วเกือบครบทุกตัวแล้วนะครับ แต่ว่าตระกูล Toilet เนี่ยมันก็ยังไม่ครบเนาะ นี่ Godly หายไปแล้วขายไปแล้ว <laughs> ซื้อ หมื่นสามพัน ขาย สองหมื่น คุ้มเลยเมื่อวานเนี้ย ถ้าใครดูคลิปเมื่อวานก็จะเห็นพี่ซื้อมา หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย เนาะ แล้วพี่ก็ขายไป สองหมื่น แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอราคาลงแล้วซื้อกลับมาใหม่นะครับผมอ่ะ แล้วก็คอมเมนต์ที่ดูเมื่อวานเนี้ยหลายๆคอมเมนต์นะครับอยากให้ทำบอส Toilet ไปไกลที่สุดของ Endless นะครับ ซึ่งพี่อ่ะมั่นใจว่าตัวเนี้ยไปได้ไกลเว้ยอาจจะถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ด้วยซ้ำไป แต่ว่าใช้เวลาในการลงนานนะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยบอส Toilet ตีเป้าหมายเดียวนะครับ รวมถึง Volcanic Titan ด้วย ไม่ต้องห่วงนะที่ที่คอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่ทำให้ เพราะว่าพี่พี่จดหมดแล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง ก็จะมีไกลที่สุดของ Godly สองตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็วงล้อ และอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่หลายคนถามหาก็คือตัว Smooth Toilet นะครับ หลายคอมเมนต์พิมพ์เลยว่า Smooth Toilet หาจากไหน หรือว่าจะเป็นพี่ไมเคิลแจ็คสันเนี่ย ตัวนี้ก็หลายๆคนนะครับเรียกว่าไมเคิลแจ็คสัน ตัวเนี้ยมันหาไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถเล่นได้ด้วยวิธีการลงด่านพิเศษ เหมือนผู้พัฒนาเขาจะจงใจนะครับว่าให้ตัวนี้เป็นตัวละครที่แบบพิเศษไปเลย เป็นระดับ rare ที่โกงมาก โกงกว่า Mythic โกงกว่า Godly หลายๆตัวเลย ซึ่งมันจะหาได้ตามเฉพาะแค่ map Ohio Mode เท่านั้นนะครับ เพราะงั้นนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะไปหาให้ดูแล้วกันนะฮะว่าใน Ohio Mode จะเจอไหม ส่วนหลายคอนเทนต์ที่น้องพิมพ์มาเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวพี่ทยอยทำให้เลย แต่ว่าปกติช่องพี่เนี่ยมันลงแค่วันละ หนึ่งถึงสอง คลิปไงก็เลยอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับผม อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปลง Ohio Mode แล้วหาตัว Smooth Toilet นะครับว่าจะเจอกันหรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นดวงแล้วกันนะครับสำหรับโหมดนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลย <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแต่ว่าก่อนไปเริ่มคลิปเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนละหนึ่งจึกแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับพี่จะทยอยทำให้ทีละคนทีละคนนะครับใจเย็นๆนะจะทยอยทำทุกคนนะครับผมอ่ะแล้วขอฝากร้านเติม Robux ร้านซื้อตัวละครไว้สักนิดนึงด้วยนะครับหาซื้อตัวละครราคาถูกปลอดภัยต้องนี่เลย Bew PaKorn ช็อปยอดขายมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ชิ้น มีสินค้าและบริการต่างๆให้เลือกซื้อมากมายอย่าง Toilet Tower Defense นอกจากจะมี gem ขายในราคาถูกก็ยังมีตัวละครให้ซื้อถูกๆด้วยนะโดยเริ่มต้นราคาถูกเพียงแค่เก้าบาทเท่านั้นและยิ่งเป็นตัวละครที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับแนะนำเลยว่าซื้อผ่านเว็บถูกกว่าแน่นอนอย่างเช่น Titan Beach Ball Man ก็ราคาเพียงแค่ สามสิบเก้า บาทเอง และตอนนี้นะครับ Anime Defender มีบริการให้เลือกเยอะมากๆเลย ซื้อ game pass ผ่าน Bew PaKorn ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะ และตอนนี้ตัวละครเองก็มีให้เลือกซื้อหลายตัวแล้วนะ มีอัปเดตเรื่อยๆเลย อย่าลืมนะครับ ซื้อของดีราคาถูกปลอดภัยต้อง Bew PaKorn เท่านั้น Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูกคุ้มๆกันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น บอกเลยว่า Ohio Mode เนี่ยพี่ไม่ช่ำ <laughs> หยอกหยอกโอ้โห สารานุกรมอย่างพี่นี่รู้แทบทุกตัวของ map แต่ตอนเนี้ยหาตัวทำเงินก่อนไม่ก็ต้องหาตัวละครต้นเกมนะครับ ขอแบบตัว เอ้านี่ไง Smooth Toilet แต่มันใช้เงินในการลงน่าจะเยอะนะเอ่อหาตัวต้นเกมก่อนไมโครเวฟก็ได้นะ Green Laser ก็ได้คิวปิดก็ได้อ่าอ่าไมโครเวฟไมโครเวฟโอเค ช่วงแรกก็ลงตัวไมโครเวฟไปก่อนละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรีบหาตัวทำเงินนะฮะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยหาพวกตัว slow ถูกๆก็ได้ หรือจะเป็นตัวละครแบบมีหยุดเวลาหน่อยก็ดีอะไรประมาณนี้ เอาว่ะ Scientist Cameraman วางตรงนี้แล้วกัน ตัวที่สามก็เป็น Scientist Clockman นะฮะ ก็ใช้เงินในการลงถ้าจะไม่ผิด ห้าร้อยเนาะใช่ปะรู้สึกว่ามันจะเยอะกว่าตัวอื่นเนาะ อ่ะ มี ห้าร้อย แล้วลงเลย เออ ถูกถูกใช้ ห้าร้อย ใช้ ห้าร้อยจำได้ว่าเป็นตัวฟาร์มเงินที่ใช้เงินในการลงเยอะเหลือเกิน ตอนนี้เรามีตัวทำเงิน สอง ตัว ก็เดี๋ยวเริ่มทยอยหาตัวละครอื่นมาช่วย damage ดีกว่า จริงๆเนี่ยอยากได้พวก Leprechaun มากเลย Leprechaun น่าจะง่าย โอ้ Engineer ก็ดีนะ เอามาช่วยในการฟาร์มต้นเกมนะครับ แถมพี่แกใช้เงินในการลงแค่ สองร้อย ด้วย แจ่มๆเลย ช่วงแรกก็เดี๋ยวขอหาตัวละครในการแบบแบกต้นเกมไปก่อนละกันเนาะ Smooth Toilet เดี๋ยววางท้ายเกมละกัน เท่าที่พี่เคยไปหาข้อมูลมา Smooth Toilet ใช้เงินในการลงเยอะมาก อ่ะ ข้อมูลใช้เงินในการลง สี่พัน มีแค่สองเลเวลนะครับ เป็น เอ โอ อี ด้วยแล้วก็เป็นระดับ Rare นะครับ รู้สึกแบบได้ Engineer รัวๆเลยเว้ย ได้มา สองตัวละ เอาล่ะ ถึงคราที่เราจะได้ตัวละคร The Best ในการฟาร์มชิวๆ และนั่นก็คือ Leprechaun Cameraman นะครับ ใช้เงิน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในการลง เป็นไง สารานุกรม รู้หมดอะ <laughs> จริงๆ เพราะว่าใช้บ่อยเว้ยเลยรู้ ถ้าไม่ใช้บ่อยก็ไม่รู้หรอก หลายตัวพี่ก็ไม่รู้ข้อมูลเว้ย อ่ะ ได้ตัวทำเงินเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเป็น Scientist Clockman นะครับ เอาจริงเนี่ยพี่พูดเลยว่าตัวหาเงินเนี่ยแม่งหายากมาก พี่กดสุ่มมานานมากเว้ยกว่าจะได้ตัวฟาร์มเงินสักตัวหนึ่งซันต้าเนี่ยไม่โผล่มาเลย แม่งวนแต่ตัวแบบหายากเนี่ยอัปเกรดให้ท่าน Clockman เนี่ยโอ้โหใช้เงินลงอย่างเยอะ ตัวต้นเกมนี่หาไม่ค่อยได้เลย เอาเป็นว่าก็เดี๋ยวอัพตัวฟาร์มเงินไปก่อนนะครับ เพราะว่า Leprechaun เนี่ยมันแบกได้ยาวมาก ยาวๆเลยยาวแบบเหมือนของพี่หลอกหลอก ตัวต่อไปก็เอาเป็น ดี เจ ที วี Man ละกันนะครับ จริงๆก็อยากได้ตัวอื่นแหละแต่มันหาไม่ได้ไงตัวที่อยากได้ อันนี้พี่เล่นแบบชิลเลยนะ ไม่ auto skip ด้วย ยาวๆเลย ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ พี่รู้ว่ามันใช้ สี่พัน ในการวาง Smooth Toilet แต่พี่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเว้ยตอนเนี้ย ใครเคยเป็นไหมครับ เมื่อไหร่ที่เราต้องการตัวละครนั้นเราจะสุ่มไม่เจอเว้ย แต่ตอนที่เราไม่ต้องการมันอะแม่งสุ่มเจอโคตรบ่อยเลย เอาเป็นว่ากดสุ่มวนไปยาวๆนะครับ แต่ตอนนี้ต้องการตัว slow ไม่ก็ตัวแบบพวกพัดลมก็ได้เอามาช่วยในการผลักบ้าง เอาว่ะบ่นแป๊บเดียวก็ได้ Titan Fan Man มานะฮะ Titan Fan Man ใช้เงินในการลงไม่เยอะมากเนาะ โอเค ไม่อัพด้วย เอาแค่เลเวลหนึ่งพอ ตัวต่อไป Golden Future Rush Clockman นะฮะ อื ม อันนี้ดี อันนี้ดี เอามาช่วยหยุดเวลาแล้วกัน เอาจริงปะกดหาตัว Smooth Toilet ตั้งแต่ wave ยี่สิบอะ ตั้งแต่ wave ยี่สิบ จนตอนเนี้ยยี่สิบหก <laughs> ยังกดหาไม่เจอเลยทำไมกันนะ กดวนไปยาวๆนะฮะ กว่าจะได้ wave ยี่สิบเก้าแล้วนะฮะ อู้อู้ในที่สุดนะฮะ ในที่สุด Smooth Toilet ก็โผล่มาสักที กดมาโคตรนานอ่ะ โอ้โห กว่าจะเจอ ดีไซน์อย่างเท่เลย พี่ไมเคิลแจ็คสันนะครับสำหรับ Smooth Toilet เลเวลหนึ่งนะครับ เอ่อ ขายตัวละครหนึ่งเลเวลหนึ่ง damage สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ระยะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า cooldown ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ แล้วก็ใช้เงินในการอัพเลเวลสอง สามหมื่น เอ๊ะอันนี้มันรวม buff ว่ะ เอาเป็นว่าขายตัว buff ก่อนดีกว่าไหม แต่ก็ใช้เงินในการขึ้นเลเวลสองเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอขาย ดี เจ ที วี Man กับ Leprechaun ก่อนแล้วกัน ขายไป ขายไป โอเค เลเวลหนึ่ง damage สามพัน ระยะ ยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดสอง เอาง่ายๆนะครับ ใช้เงิน สี่พัน ในการลงเนี่ย แต่ว่ามี damage เป็น เอ โอ อี เลยนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ระดับ rare นะเว้ย แค่ระดับ rare นะ อ่า แล้วก็รู้สึกจะมี สอง วงด้วยนะ เลเวลหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่า สอง วงนี่มันต่างกันยังไงเว้ย วงข้างนอกตีเบาปะแล้ววงข้างในตีแรง แต่ตอนเนี้ยแย่ละ ดูทรงจะหลุดหรือเปล่า <laughs> ขาย Leprechaun ไปไม่มีตัวแบก damage ว่ะ เอาไงดี เอาไงดี เอาไงดีนะ เอาไงดี เอาเป็นว่าวางดีเจไปก่อนละกัน วางแบบไม่ให้โดนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเลยว่าสองคอยอัพดีเจละกันเนาะ พี่ว่ากดหยุดเวลาดีกว่า อ่า มีเงินถึง สามหมื่นสี่พัน โอเค เดี๋ยวมาดูเลเวลสองนะครับ เลเวลสองใช้เงิน สามหมื่น เดี๋ยวดูดีไซน์ ดีไซน์ตัวละครไม่เปลี่ยนไปจากเดิมคือเหมือนเดิมเป๊ะเลย แต่ว่านะครับ damage พี่แกเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน ระยะ ยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดสอง แปลว่า damage ต่อวินาทีนะครับ หรือ ดี พี เอส นะครับ อยู่ที่วิละ แปดหมื่น ตัวละครระดับ rare แต่ damage ต่อวิเนี่ย แปดหมื่น โอ้โห แล้วดู ดูแม่งตบที โอ้โห หายทั้งวงอ่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาอัพ ดี เจ นะครับ พอ ดี เจ เลเวลตันปุ๊บ damage เป็น สองหมื่น cooldown เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ damage ต่อวิหรือ ดี พี เอส อยู่ที่วิละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ขอการันตีเลยว่าเป็นตัวละครระดับ rare ที่โกงที่สุดใน map นี้เลยนะครับ พี่ว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ตัวละครเนี่ยถูกไม่ให้แบบสุ่มได้ มีให้เล่นเฉพาะใน Ohio Mode เท่านั้นนะครับ ถ้าสมมุติสุ่มได้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นตัวละครหนึ่งที่โกงเกินไปหรือเปล่า แบบเป็นระดับ rare เองแต่ damage เป็นหมื่น เดี๋ยวมารอดูตอนตีเลือดบอสท้ายเกมแล้วกันนะครับว่าจะเร็วขนาดไหน เออเดี๋ยวพี่หาตัว buff เพิ่มระยะก่อนละกัน Sheep Cogman กับ Leprechaun ใช่ไหม ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าด้วยแม่งหายากเหลือเกิน น้องดูดิ แค่เนี้ยโอ้โหแม่งแค่เอาหน้ามาสะกิดอะเลือดแม่งหาย <laughs> แรงเกิน แล้วดูนะแบบพออยากหาตัว buff แม่งสุ่มทีเดียวเจอ what the fuck เอาล่ะทีนี้ก็มาหาตัว buff เพิ่มระยะกันต่อเลยดีกว่านะครับ หาตั้งแต่ wave สามสิบหก เพิ่งจะมาเจอ wave สี่สิบสอง โอ้โห คือจน Smooth Toilet มี สาม ตัวคิดดูดิ อ่ะ ก็อัพได้ถึงเลเวลห้า เดี๋ยวหาเงินอีก หมื่นห้าพัน ก่อน โอเคครับ Sheep Cogman ขึ้นเลเวลหก ก็ตอนนี้นะครับ Smooth Toilet เนี่ย damage สองหมื่น ระยะ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ cooldown ศูนย์จุดหนึ่งหก ระยะเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเนาะแต่ว่า damage เนี่ยมันถือว่าเยอะมากๆเลย ประเด็นคือพี่แกตีเร็วไง แต่ไม่รู้มันตียังไงแบบมันบอกว่าเป็น cooldown ศูนย์จุดหนึ่งหก ใช่ไหม แต่อันนี้มันดูแบบตีรัวๆ เอ้ยแบบตีทีเดียวเลือดหายไปเลยอะพี่ว่าขายตัว damage ตัวอื่นก่อนดีกว่า อ่ะ Golden Future Lord Cogman แล้วก็ Titan Fan Man ขายด้วยดีไหม อ่า เก็บไว้ก่อนแล้วกัน มา มา wave ที่ ห้าสิบ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า Smooth Toilet สามตัวเนี่ยจะตบบอสเร็วแค่ไหน บอสเลือดสองล้านห้าแสนนะครับ ตุบๆ โอ้พระเจ้า โอ้โห โอ้โห หกวิบอสตาย what the fuck อันนี้คือลงแค่สามตัวเนี่ย โกงแบบโกงจัดๆเลย เพิ่ม เป็นไงบ้างครับกับตัวละครระดับ Rare ที่โหดที่สุดใน map Toilet Tower Defense สำหรับใครลง Ohio Mode เพื่อฟาร์มเนี่ย พี่แนะนำว่ามีไว้สักตัวชีวิตจะสบายขึ้นแบบเห็นได้ชัด <laughs> ดีไม่ดีแม่งเร็วกว่าจบ Nightmare ด่านทั่วไป เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ